มาเร็วๆ มาให้แม่ดูหนวดหน่อย ก็นี่ไง สองเส้นยาวๆเนี่ย เข้าปากแล้วเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นเปล่า นี่ไง สองเส้นยาวๆอยู่ตรงเนี้ย หืม ใช่ไหม เนี่ย เห็นป่ะ หนวดยาวเลย ต้องตัดหนวดแล้ว แล้วจะหนีไปไหนน่ะ ฮะ แม่เรียกแล้วหนูหนีไปไหน ดูดูดู หนีไปกบดาน เฮ้ย หันมานี่เร็ว ดูมันดูมัน หนีไปกบดาน แม่เรียกแล้วหนี ไป เฮ้ย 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 หนี หนีไปนอน แม่เรียกแล้วหนีเฉยเลย ไงล่ะ มันร้อนเหรอ หืมมันร้อนเหรอ หนีแม่ไปนอนอยู่นั่นน่ะ ไปรับพัดลมเหรอ อ่ะ มันร้อนเหรอ หืม มันร้อนเหรอครับ หืม หนีแม่มารับพัดลมอยู่นี่ จะตามมากอด เออ แม่จะตามมากอดใช่ไหม ฮะ เด็กไม่เคยโดนแดดนี่ เด็กไม่เคยโดนแดดนี่ก็เลยเผือกเลย เป็นตัวเผือกไปเลย อืม จะตามมาแกล้ง แม่ตามมาแกล้งเหรอ ฮะ แม่ตามมาแกล้งเหรอ เป็นน้องเผือกเนี่ย น้องเผือกไม่เคยโดนแดดครับ ใช่ป่ะลูก น้องเผือกไม่เคยโดนแดดกับใคร แพมเพิร์สยานแล้วเนี่ย เปลี่ยนแพมเพิร์สกัน ไป ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สกันยัง เดี๋ยวฉี่เล็ด แพมเพิร์สยานแล้ว เนาะ เปลี่ยนแพมเพิร์สกันเนาะ เดี๋ยวฉี่เล็ด ได้ยินปะ ได้ยินปะ มาเปลี่ยนแพมเพิร์สกัน เดี๋ยวฉี่มันเล็ด อืม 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 <laughs> หน้าหมา เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ก่อนค่ะ ฉี่จะเล็ดและเต็มแล้ว แม่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้แล้วครับ ได้ป่ะ อื แม่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ นี้จะนอนก็นอนไปได้นะลูกนะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ไม่แฉะแล้ว โอเค อยากนอนก็นอนไป นอนท่านี้มันสบายเหรอ ฮะ ก็นอนไปแล้วกัน ว่าไงครับ น้องหนวด น้องหนวดหลอมแหลม กำลังตาปลือจะหลับ อิ่มแล้ว จะหลับ ใช่ไหม จะนอนใช่ไหม กินข้าวอิ่มแล้วก็ตาปือจะหลับ ดูดิ มาทำตาเปาบุญจิ้นกัน นี่ ตาจีน ตาจีน เอาวะ เอ้ย <laughs> อย่าหนีดิ ทำตาจีนก่อน มาเร็วเร็ว ทำตาจีนให้ก่อน เร็วดิ ตาเปาบุญจิ้น เออ ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วย เออ นี่มาเร็วดิ <laughs> ไม่เอาเหรอ <laughs> แม่ทำให้ <laughs> มาทำ ทำตาเปาบุญจิ้นก่อนเร็วเร็ว หนีไปไหนล่ะ มาดิ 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 นอนหลับสนิทแล้ว มีกรนเล็กๆ